ด้วยการดับกิเลส รักโลภโกรธหลงนะคะ ซึ่งสาระเหล่านี้คือสาระในการสวดบทสาตรพจน์ค่ะ
เจ้าพนักงานลาดพระภูษโยงนะครับซึ่งมีแถบพระภูษโยงเชื่อมมาจากพระบรมศพซึ่งประดิษฐานอยู่บนพระเมรุมาตรนี้นะครับ นอกจากนั้นมีพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ วัดสุวรรณารามพระญาณวโรดมวัดเทพศิรินทราวาสพระสุเมธาธิบดีวัดมหาธาตุพระสุธรรมาธิบดีวัดราชผู้เห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเองแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราเตือนท่านทั้งหลายสังขารมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด ในการใดปราชญ์ย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงในการนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์
โย
อุปัต
มุปัสสวานิรุตันติ
ถวานิรุ ทันติเตสัง
สังอุปสมโมสุโข
ธัมโมสุ
เมื่อพระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วเจ้าพนักงานพระราชพิธีอัญเชิญพระเต้าทักษิโณทกเข้าไปถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในลำดับต่อไปพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้ถวายอนุโมทนา
ยะ ถาวาริวหาบุราปริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะ
นะเส ลิส
สนิ
เน จังวุ
อา
ธาปจายโน จัต
ตารโอธัมมา ตั้งพระโจ
ราเมนตมหาราชาสราชินี สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภยโสทิจัง ปรเมนตมหาราชวรสะ ปรมจาริยาภวตุสัพพทาขอถวายพระพร
ภวะตุ
ภาวันตุเต
ส่วนที่บริเวณ มณฑลพิธี โดยรอบของท้องสนามหลวงนะครับตามซุ้มดอกไม้จันทร์ซึ่งมีอยู่ด้วยกันแปดซุ้มก็มีพี่น้องประชาชนหนาตาขึ้นเรื่อยๆนะครับและคิดว่าคงเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกันกับเหตุการณ์ในทุกภูมิภาคทุกจังหวัดของประเทศไทยในเวลานี้ซึ่งทุกแห่งนั้นรับชมสัญญาณการถ่ายทอดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจอยู่ในขณะนี้ครับเพื่อร่วมปฏิบัติเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวด้วยความพร้อมเพรียงกัน แสดงกตยันกตัญญูกตเวทิตาธรรม สนองพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระบรมราชชนนีครับ นี่เป็นภาพบริเวณท้องสนามหลวงโดยรอบนะครับ กลับมาที่พระเมรุมาตรท้องสนามหลวง ขณะนี้ก็กำลังจะทอดผ้าสดับตกรณ์ในรอบที่สองหรือเที่ยวที่สองนะครับ มีท่านที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่เป็นจำนวนมากนะครับทั้งบนพระที่นั่งทรงธรรมและอาคารประกอบโดยรอบ ที่เห็นอยู่นี้เป็นชาลาชั้นลดด้านหน้าพระที่นั่งทรงธรรมนะครับ เมื่อครู่นี้ผมกราบเรียนท่านผู้ชมถึงรายนามของพระราชาคณะที่ร่วมในการบำเพ็ญพระราชกุศลในวันนี้นะครับเมื่อครู่นี้ถึงพระวิสุทธิวงศาจารย์วัดเทพธิดาราม ขออนุญาตเรียนรายนามของพระราชาคณะต่อนะครับพระธรรมวโรดม วัดเบญจมบพิตรวัดพระวิสุทธาธิบดีวัดสุทัศน์เทพวรารามพระธรรมปัญญาจารย์วัดมกุสัตริยารามพระพรหมมุนีวัดบรมนิวาสพระพรหมโมลีวัดยานนาวาพระธรรมราชานุวัตรวัดพระเชตุพน พระธรรมบัณฑิตวัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานีพระธรรมวราภรณ์วัดราชผาธิการามพระธรรมคุณาภรณ์วัดชัยชุมพลกาญจนบุรีพระธรรมอปทุมธานีพระเทพปริยัตยาจารย์วัดเฉลิมพระเกียรตินนทบุรีพระเทพวัชรธรรมาภรณ์วัดตรีทศเทพพระเทพวราภรณ์วัดบุรณสิริมาตยารามพระเทพสุวรรณโมลีวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีพระเทพประสิทธิยานารังสีวัดป่าชัยรังสีจังหวัดสมุทรสาครพระเทพสุวรรณมุนีวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรีพระเทพวิสุทธิกวีวัดโสมนัสวิหารขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงทอดผ้าไตรเป็นเที่ยวที่สองนะครับ สำหรับพระราชาคณะที่สดับปกรณ์วันนี้ห้าสิบรูปเมื่อสักครู่นี้ผมเรียนอยู่ที่พระเทพวิสุทธิกวีวัดโสมนัสวิหาร ต่อจากนั้นเป็นพระราชมงคลยานวัดปากน้ำพระราชปฏิภาณโกศลวัดราชบพิตรพระราชบัณฑิตวัดราชประดิษฐ์พระราชมุนีวัดปทุมวนารามพระราชสุธีวัดอนงคารามพระราชสุวัฒนาภรณ์วัดเวรุราชินพระราชพิพัฒน์โกศลวัดศรีสุดารามพระราชรัตนสุธีวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีพระราชภาวนาวิกรมวัดไตรมิตรวิทยารามพระสุนทรวิสุทธยานุวัตรวัดพิชัยญาติการามพระกิติสารเมธีวัดทองนพคุณพระปริยัติมุนีวัดหงส์รัตนารามพระพิสารพัฒนาธรวัดปทุมวนารามพระพิสารพัฒโนดมวัดมหาธาตุและพระพิสารธรรมพาธีวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนั้นเป็นรายนามของสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระราชคณะและพระราชคณะห้าสิบรูปที่สดับปกรณ์ในการบำเพ็ญพระราชกุศลที่พระที่นั่งทรงธรรมในเวลาเย็นวันนี้นะครับ จำนวนพระห้าสิบ
ราชชนนีแล้วนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นการสงเคราะห์ประชาชนในด้านการแพทย์และสาธารณสุขการศึกษาในด้านชายแดนและอีกส่วนหนึ่งที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแล้วก็ยากที่จะทำงานลุล่วงไปได้ซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วก็เห็นได้ว่า สมเด็จนั้นทรงสรุป
อีกสักครู่เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินจากพระที่นั่งทรงธรรมขึ้นบนพระเมรุมาตรนั้นนะครับกระบวนนำเสด็จนั้นจะเป็นตำรวจหลวงแปดนาย ตำรวจทิวาราชนครินทร์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระบรมวงศ์ทุกพระองค์นะครับขึ้นพระเมรุมาตร นอกจากแปดตำรวจหลวงที่นำเสด็จพระราชดำเนินแล้วยังมีธงชัยราชกระบี่ยุทธและธงชัยพระครุฑผ้าที่นำเสด็จพระราชดำเนินไปดังที่เห็นอยู่ในภาพขณะนี้ครับ ธงทั้งสองผืนนี้เป็นธงพระเกียรติยศที่สร้างขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผืนหนึ่งเป็นรูปพระครุฑผ้าซึ่งเป็นเทพพาหนะของพระนารายณ์เป็นเจ้าอีกผืนหนึ่งเป็นรูปกระบี่ซึ่งเป็น กำลังสำคัญของพระรามาวตารซึ่งเป็นอวตารปางหนึ่งของพระนารายณ์เป็นเจ้าเช่นเดียวกันครับ พระเมรุมาตรนั้น เบื้องกลางเป็นที่ประดิษฐานพระจิตกาธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงวางกระทงดอกไม้ เครื่องขมาพระบรมศพ แตรเดี่ยวเป่าสัญญาณนอน